ช่องทางนี้นี่ Business Owner นี่ครับ ใช้ระบบทำเงิน เขาบอกว่าระบบที่ดีต้องมีสิ่งต่างๆที่คอย support เรานะครับหนึ่งเลยครับไปเปิดบริษัท ไปเปิดบริษัท สองแฟรนไชส์ อ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูและสามคืองานเครือข่าย หนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้เลย เขาบอกว่าถ้าคุณมีเงินสัก สามสิบสี่สิบล้านคุณสามารถไปเปิดบริษัทได้เลยอ่าจดเป็นบริษัทต้องมีสินค้าต้องมีระบบลูกน้องนู่นนี่นั่นจ่ายภาระต่างๆโอ้โหเยอะมากๆซึ่งผมเอง ถามว่า จะไปหากู้เงินที่ไหนมาได้ไหมมันไม่มันไม่มีทางเลยอ่าผมก็เลยตัดไป งานแฟรนไชส์อ่า คำว่าแฟรนไชส์ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเด่นชัดครับ แฟรนไชส์เซเว่นบิ๊กซีโลตัส อะไรต่างๆที่มีตั้งแต่สองหรือสามสาขาขึ้นไปผมยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเซเว่นอีเลฟเว่นปัจจุบันนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าสาขา แต่เซเว่นขาย ของยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับถ้าถ้าในยามปกติอันนี้เป็นในยามวิกฤตเฉยๆอ่าเซเว่นยี่สิบสี่ชั่วโมงแค่เขาขายน้ำดื่ม หนึ่งขวด ขวดละสิบบาทเขาเอากำไรแค่ห้าบาท คนประมาณ อ่ะในประเทศไทยเนี่ยคนประมาณหกสิบหกล้าน ซื้อคันซื้อแค่คนละ คิดว่าเขาได้กำไรเยอะไหมครับ เยอะมากๆโคตรเยอะเลยแหละแต่ที่สำคัญ แฟรนไชส์เนี่ย ราคาเท่าไหร่นะครับ เซเว่นเฉพาะเซเว่นอีเลฟเว่นครับเจ็ดสิบอ่าสิบเอ็ด เซเว่นอีเลฟเว่น สาขาที่เล็กประมาณสามล้าน ไม่รวมทำเล สาขาใหญ่ประมาณห้าล้าน คร่าวๆนะครับ ที่ดินอีกต่างหากเช่าที่อีกต่างหากลูกน้องอีกต่างหากเยอะมากๆเลย แต่ผมมารู้ อีกอย่างหนึ่งก็คืองานธุรกิจแฟรนไชส์เครือข่าย ไม่ต้องมี อ่าไม่ต้องจ้างคน ไม่ต้อง จ้าง อ่า อ่าแล้วก็เขาเรียกว่ามีสินค้าให้อยู่แล้ว อืม ไม่ต้องจ้างแล้วก็ไม่ต้องทำบัญชี อ่าบัญชี ข้อดีนะครับเขาเรียกว่า ผ่อนแรง อ่า และก็สามารถหยุดได้ในอนาคต หยุดได้ในอนาคตอาจจะเป็นสองปีห้าปีหรือว่าเจ็ดปีอันนั้นอยู่ที่ความขยันของเราผมแล้วผมจะสามารถข้ามไปฝั่งนี้ได้ยังไงมาช่อง B มีทางเดียวก็คืองานธุรกิจเครือข่ายผมมาเจอเมื่อปีห้าเก้า ชื่อบริษัทเบเนตยูเนียนโกนี่แหละครับ แล้วช่องไอ ช่องไอนี้ มันยังห่างไกลเกินไปเพราะว่าเขาใช้เงินต่อเงิน เงินเท่ากับเงิน เงินต่อเงินคนที่สร้างอสังหาริมทรัพย์ ใช้เงินทุนเยอะมากๆแต่สำหรับผมเอง เมื่อใดที่เราสำเร็จในงานเครือข่ายเราสามารถที่จะข้ามลงมาได้ถ้าเกิดว่าเราย้ายจากช่อง E มาช่อง I ปุ๊บ มีสิทธิ์ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอาจจะล้มเหลว นะ ซึ่งผมไม่เข้าใจแล้วงานเครือข่ายที่ดีต้องมีระบบ และระบบนั้นต้อง success ด้วยมีผู้คนที่มาทำแล้วปีสองปีทำให้มีรายได้เดือนละแสนได้ เดือนละสามแสนห้าแสนหรือเดือนละล้านได้ซึ่งในปัจจุบันนี้ บริษัท Business Union Go เนี่ย มีคนทำรายได้เดือนละแสนเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันคนเลยครับสุดยอดไหมครับกดหัวใจรัวๆให้เลย เขาบอกว่ามีระบบเนี้ย เนี่ยมีหุ้นส่วน อ่าเขาเรียกว่าห้าหุ้นส่วน ห้าหุ้นส่วน เรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง มีองค์ประกอบไหนบ้าง เนี่ยนะครับ หนึ่งเลย บริษัท Business Union Go Corporation ซึ่งนำสินค้าเข้ามาทำการตลาดให้เรา นำสินค้าเข้ามาทำการตลาดให้เรามีมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ คำว่า เอ็น เอส เอฟ เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต พูดให้เห็นภาพเนาะ น้ำดื่มคริสตัลเนาะมันจะมี มาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ อยู่ด้านข้างนี่แหละ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามี มาตรฐานตัวนี้ติดในโลโก้ใด โลกนี้จะไม่ตกค้างในร่างกาย แต่ใน บี ยู จี มีสินค้าในกลุ่มอาหารเสริมเยอะแยะมากมายเลยทุกตัวนำเข้าจากอเมริกา แล้วมาตรฐานตัวนี้ ให้การยอมรับมากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบประเทศสุดยอด